สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 551 กันแล้วนะคะคุณลูกค้า เก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 092-904-5735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 092-904-5735 นะคะคุณหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบานๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกันวัดสวนแก้วนะคะ รูปถ่ายนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะหลวงพ่อการวัดสวนแก้วนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญมงคลบพิตรศรีอยุธยานะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทเหรียญสวยๆเลยนะคุณลูกค้า300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่3นะคะรายการที่3นี้เป็นเหรียญ พระอุปชาวัดบ้านทวนนะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทองวัดโยธา เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท เหรียญหลวงพ่อทองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็นพระกิ่ง หลวงพ่อขอมวัดไผ่ โรงวัวนะคะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทเป็นพระกิ่งหลวงพ่อขอมนะคะวัดไผ่โรงวัวนะคะ300 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะสวยๆเลยนะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นผ้า คู สลอดขีคุดนะคะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะผ้าคูสลอดขีคุดนะคะ สวยๆเลยนะคุณลูกค้า300 บาทนะคะองค์นี้ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นพระกุวัดรังสีนะคะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า พระกุวัดรังสีนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นพระหลวงพ่อทวดนะคะ ฝั่งตะกรุดนะคะตัวนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยานนะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าหลวงพ่อทวดนะคะฝั่งตะกรุดหลังยันนะคะ300 บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระผงใบลานนะคะครูบาศรีวิชัยนะคะเป็นพระผงใบลานครูบาศรีวิชัยนี้องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะ300 บาทนะคะเป็นพระผงใบลานนะคะครูบาศรีวิชัยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นพระผงว่าหลวงปู่แหวนนะคะ พระผงว่าหลวงปู่แหวนนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท251 16หรือ18นี่นะคะนี่นะคะ300 บาทนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะเป็นพระว่าหลวงปู่แหวนนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระฤาหน้ามงคลนะคะพระฤาหน้ามงคลนี้หนูเอา400 บาทนะคะสวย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 นะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ นี่นะคะ400 บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ พระฤาหน้ามงคลนะคะ400 บาทนะคะต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระขุนแผน นั่งบัวนะคะกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะองค์นี้หนูอา400 บาทนะคะ400 บาทพระขุนแผนนั่งบัวกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระลีลาถ้ำหีบนะคะพระลีลาถ้ำหีบนี้หนูเอา400 บาทนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะพระลีลาถ้ำหีบนะคะ400 บาทนะคะ สวยจริงๆนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆนะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็นผ้าลีลา ข้าวเม็ดผ้าลีลาข้าวเม็ดสุโขทัยนะคะ ข้างเม็ดไม่ใช่ข้าวเม็ดนะคะ <laughs> ข้างเม็ดนะคะคุณลูกค้าโอ้ยไม่ค่ะนี่ผ้าลีลาข้าวเม็ดสุโขทัยนะ400 บาทนะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ พระลีลาข้างเม็ดสุโขทัยสวยมากๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ400 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้เป็นพระลีลาซุ้มหงอนไก่นะคะพระลีลาซุ้มหงอนไก่ กูเขาพนมเพลิงนะคะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทอุ้ย นี่นะคะ <coughs> พระลีลาซุ้มหงอนไก่กูเขาพนมเพลิงนะคะ300 บาท ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะ คุณลูกค้าจะได้ค่าสวยๆไปครอบครองนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นี้เป็นพระว่านจำปาสักนะคะพระว่านจำปาสักองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ350 บาทนะคะ พระว่านจำปาสักนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ รายการที่17นี้เป็นพระนารายณ์กุณาดูลนะคะพระนารายณ์กุณาดูลองค์นี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาท เป็นพระนารายณ์นะคะ กุณาดูลนะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ300บาทนะคะองค์นี้ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็นพระยอดขุนพลกุเวียงกาหลงนะคะพระยอดขุนพลกุเวียงกาหลงองค์นี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาทสวยๆเลยนะคะสวยมากเลยนะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะคะ300บาทนะคะ นี่นะคะสวยๆกันเลยนะคะ พระยอดขุนพลกุเวียงกาหลงนะคะ300บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะคะ19นี้จะเป็นเครื่องรางปลัดขิกนะคะ เขาควายเผือกนะอันนี้เป็นเครื่องรางปลัดขิกนะคะเขาควายเผือกวัด ปากคลอง วัดปากคลองบางคกนะคะ โหชื่อยาวแฮะ350 บาทนะคะ350 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ ปลัดขิกเขาควายเผือกนะคะวัดปากคลองบางคกนะคะ350 บาทนะคะอันนี้ สนใจโทรมาปิดได้นะ เพราะหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะคะต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่20นะคะ20นี้จะเป็นกำไลพญานาคเนื้อสำริดนะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะคะ กำไลพญานาคเนื้อสำริดนี้หนูเอา700 บาทนะคะ700 บาทสวยจริงๆนะคะคุณลูกค้าสวยมากเลยนะ อันใหญ่นั้นนี่ไม่ใช่อันน้อยนะ <laughs> เยี่ยมมากหนักเด้อ700 บาทนะคะ700 บาท ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคุณลูกค้าเป็นกำไรพญานาคนะคะเนื้อสำริดนะคะเห็นกันชัดไหมคะ นี่นะสวยๆเลยนะสวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆเลย นี่นะคะ 700 บาทนะคะ อุ้ย โห สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่ 551 นี้นะคะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะคะพระบ้านๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ